สวัสดีค่ะ ไฟแนนซ์อนุมัติแล้วนะคะ เตรียมส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้ามาจากจังหวัดนนทบุรีนะคะ ดูรถจากหน้าเพจค่ะ ไม่เคยเห็นรถตัวจริงมาก่อนเลยนะคะ รถสวยมากเลยค่ะคันนี้นะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนไส้กรองให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟแนนซ์บริการเซ็นสัญญาถึงที่บ้านเลยนะคะ เครื่องมือครบนะคะยางอะไหล่ครบค่ะ ดูภายในนะคะ ล้างเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเดินทางค่ะ ภายในสะอาดมากเลยค่ะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องเครื่องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันนะคะที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทาง tscarcenter หน้าทางเข้าห้างโลตัสสระบุรี ก็ได้มาส่งรถ Toyota Vios ตัว E นะครับ ให้กับคุณประทวนถึงที่บ้านจังหวัดนนทบุรีครับ แล้วคุณประทวนก็เป็นช่างตัดผมมือดัง
ถูกใจด้วย
นะครับที่นนทบุรีนะฮะ
ครับ
ก็ขออนุญาตสอบถามนิดนึงว่าคุณประทวนเนี่ยเคยเห็นรถคันนี้มาก่อนไหมครับ
เคยในเฟซ
อ๋อเคยเห็นในเพจนะครับ
ใช่ในเพจไม่ได้ไปดูเลยนะเนี่ย
ในเพจ ไม่ได้ไปดูเลย <laughs> แล้วตอนทำสัญญาเนี่ยคุณประทวนทำที่ไหนครับ
ไม่ได้ไปดูเลยไว้ใจ ที่ร้านที่นี่
ที่นี่คือทางไฟแนนซ์
ไฟแนนซ์มาที่
มาเซ็นสัญญาที่นี่
มาจากสระบุรีเลยฮะ
เหรอครับอัธยาศัยดีไหมครับไฟแนนซ์
เดี๋ยวโห เยี่ยมมากเลยกับคุณแหม่ม
อ๋อ
ผมจัดไฟแนนซ์มาให้ดีเซลล์ดี
ครับ
ฝากขอบคุณเขาด้วย
<laughs>
แล้วผมก็เกรงใจเฮียมากเลยที่เจ้าของเต็นท์มาเองเลย
<laughs> ยินดีเลยครับแล้วทางพนักงานขายกับทาง
เยี่ยม
พนักงานขายเราคุณแหม่มกับทางไฟแนนซ์คุณโน้ตเนี่ยบริการดีไหมครับ
ไฟแนนซ์ เยี่ยมมากเลยไม่ได้ไม่ใช่ดีนะเยี่ยม
เยี่ยมเลยนะครับ
ครับแนะนำดีพูดจาดีอะไรประมาณช่วยดี <laughs> ช่วย
<laughs>
ด้วยของตอบแทนอ่ะ
ครับ
ง่ายๆโอ้โหยิ่งไฟแนนซ์ยิ่งดีมากเลย
ครับแล้วทำไมคุณประทวนนี่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยกล้าวางมัดจำโดยที่ยังไม่ทันเห็นรถ
ใจอ่ะ
ครับ
มันอยู่ใจมันนั่นไปเองคือไม่เอะใจว่าจะโกงจะอะไรอย่างเงี้ยผม
อืม เออ
ไม่รู้ว่ามันบอกไปที่อื่นก็มี
ครับเออ
อย่างทีเอสคาที่
ใกล้ๆนี่ก็มีครับ
นนก็มีที่อื่นเต้นหลายเต้น
ครับ
มันเกิดขึ้นเยอะ สายพินสายเพลินอะไรเงี้ยผมเอ๊ะเอานี้ดีกว่าวะ
อืม
แล้วคุณแหม่มก็พูดแบบแทงใจด้วยว่าเออพี่นู่นนั่นนั่นอะไรเขาไม่ได้เร่งรัดเขาไม่จี้
อืม
บางคนก็จี้เร่งรัดแต่มันก็ตกใจเหมือนกันนะพี่ ใช่ไหมเฮียเออก็แปลกใจไอ้ที่ทำไมมึงเร่งกูจังเลย
<laughs> อ๋อ
เออ
อืม
ผมก็เลยแบบคุณแหม่มดีกว่า
ครับอืม
คุณแหม่มบอกพี่เดี๋ยวหนูช่วยเต็มที่เลย
อืม
อะไรวะเคสทุกคันอะไรดันทุกเคสอะไร
<laughs> ผ่านทุกคันดันทุกเคสแล้ววันนี้ก่อนมาส่งนี่เราก็ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองมาให้เรียบร้อยนะครับ
เออใช่ใช่ คุณแหม่มก็บอกแล้ว
แล้วฟิล์มนี่เราจะติดให้ใหม่ทุกคัน
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวมีปัญหาผมก็โทรหาเฮีย
นะครับ ได้เลยครับ
หาคุณแหม่มอะ
ได้ครับแล้วเดี๋ยวของคุณประทวนเนี่ยไฟท้ายมันเป็นรอยนิดนึงเดี๋ยวผมจะส่งดวงใหม่มาให้เลยส่งตามที่อยู่
ครับขอบคุณมากเลยครับครับครับที่นี่อ่ะ 72325
นะครับเพราะว่า เดี๋ยว <laughs> ที่อยู่มีอยู่แล้วเนาะคุณแหม่มเนาะเดี๋ยวส่งให้เลยนะครับสุดท้ายก็ทาง
ครับครับครับ
TS Car Center ต้องขอขอบคุณ
ครับ
คุณประทวนนะครับ
ผมก็ขอบคุณด้วยกันที่
ที่ให้ความไว้วางใจ
หา รถดีๆมาให้ผมอะ
TS Car Center นะครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการใช้รถ
ขอบคุณเจ๊ด้วย ครับครับขอบคุณครับ
แล้วก็เดินทางปลอดภัย
ครับ
แล้วใช้รถคันนี้ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งกว่าเดิมขึ้นไปครับ <laughs> โอ้เยี่ยมเลย
สมปองปากเลยเฮีย เดี๋ยวไปต้ยหม่ำมาเจิมแล้วเนี่ย